โมงเช้าครับเมื่อคืนไปเล่นคอนเสิร์ตแล้วตอนนี้เพิ่งกลับความจริงไม่อยากกลับยังอยากอยู่ต่อครับแต่ที่ต้องกลับเพราะอยู่ไม่ได้จริงๆเมื่อคืนเล่นคอนเสิร์ตอยู่ที่ผับผับหนึ่งจังหวัดกำแพงเพชรผมโชว์เสร็ตตีหนึ่งครึ่งด้วยความเหนื่อยล้าแล้วกลิ่นตัวเหม็นหึง่งรีบบึงรถกลับจะมาอาบน้ําที่โรงแรมโรงแรมแห่งนี้ค่อนข้างเก่าแก่อยู่ไม่ห่างจากวัดร้างละงมด้วยเสียงปุ๊บ แกน่าจะเก่ากว่าสิบปีขาดคนดูแลแต่ที่แน่ๆของทุกอย่างเก่าเหลือเกินเดินอยู่ในโรงแรมด้วยความหดหู่เงียบสงัดและวังเวงทำให้ขนลุกสู้เหลือไปเห็นรูปภาพเก่าที่หน้าลิบแขวนอยู่ โบราณมากเลยผมรีบกดลิฟต์แล้วลิฟต์ก็เปิดทันทีผมรีบเข้าลิฟต์และกดชั้นเจ็ดอย่างด่วนจีอากาศในลิฟต์แสนอับชื้นเต็มที่ถึงชั้นเจ็ดพอดีก็รีบเข้าห้องทันใดผมถอดเสื้อผ้าแล้วอาบน้ําอย่างไวะผมและเอาสบู่มาถูตัวขัดขี้ใครอาบน้ําเสร็จก็เช็ดตัวด้วยความสบายใจพรุ่งนี้เที่ยงเมื่อไหร่จะเช็คเอาท์กลับกรุงเทพพอเสร็จภารก,กิจผมรีบปิดไฟนอนแอร์ในห้องเย็นฉ่ำมันช่วยดับ ความร้อนพอหลับได้ไม่นานดันมาฝันเรื่องหลอนได้ยินเสียงหมาหอนในความฝันเราฝันก็คือฝันนั่นเป็นแค่ความฝันผมสะดุ้งตื่นทันทีเพราะเกิดเหตุอศัศจรรย์ก็ฝักตัวในห้องน้ำมันดันไหลดังลัง่นใครกันนะักผมนอนคนเดียวนี่ว่าผมลุกทันทีตรงไปที่ห้องน้ำเวลาตอนนั้นสักประมาณตีสามพอไปถึงห้องน้ำหัวใจผมเต้นตูมตาม ก็พื้นห้องน้ำมันแห้งสนิทผมตกใจอะไรกันวะหรือว่าผมหูฝาดรู้สึกไม่ดีแล้วใจมันแป้วฉี่จะราดผมรีบผมตานอนมีอาการขี้ขาดเอาอผ้าห่มมาคลุมโปงเมื่อไหรจะเช้าสักทีชั่วอึดใจเดียวผมได้กลิ่นเหม็นเน่าเหม็นกลิ่นซากสัตว์ เหม็นเน่าซากเก่าใจตกไปอยู่ตะตุ่มเริ่มเปลี่ยวเริ่มเหงาเปิดไฟค้นหาซากเน่าก็ไม่เจอต้นต่อซอดสายสายตาไปที่ประตูและหน้าต่างก็เห็นหญิงสาวชุดขาวผมยาวลางลางผมอยู่ชั้นเจ็ แต่เธอมาลอยผ่านหน้าต่างแล้วภาพเธอก็เลือนลางจางหายไปกับตาผมลุกทันทีด้วยความเร็วสุดเหวี่ยงด้วยความตกใจเกือบหัวทิ่มตกเตียงพอถึงหน้าต่างมองออกไปไม่มีระเบียงเพียงแค่นั้นแหละประสาทกินทันทีไม่ไหวแล้วครับ ผมเปิดไฟนอนให้มันสว่างไว้เพราะความมืดทำให้หลอนไม่รู้จะทำยังไงเลยท่องคาถาชินักบัรจรสวดมนต์ขอพอรให้พระคุ้มครองพระสงฆ์องค์เจ้าช่วยผมด้วยครับผมสวดไม่ทันไลอยู่ดีๆไฟก็ดับหลับไม่ลงแล้วครับผมอยากจะบ้าตายเธอคนนั้นทำให้เราหัวใจแทบวายผมได้ยินเสียงควรคลางเสียงผู้หญิงร่ำไห้สาวใหญ่คนนั้นนั่งอยู่ปลายเตียงผมเองผมท่องนโมตสัสัะเฮ้อพระ วัโตเธอนั่งจ้บบผมเบ้าตาลึกโบผมขยับตัวไม่ได้คล้ายกับโดนล่ามโซ่พุทธโทชมโมเมื่อไหร่จะเช้าซักทีสิ่งที่เราเห็นนั้นมันคืออะไรกันเสียงที่ได้ยินมันน่ากลัวจนตัวสั่นก่นที่ได้รับมันเป็นเกียนอะไรนั่นเรื่องจริงหรือความฝันภาพยังจาติดตาสิ่งที่เราเห็นนั้นมันคืออะไรกันเสียงที่ได้ยินมันน่ากลัวจนตัวส มันเป็นนอะไรนั่นเรื่องจริงหรือความฝันภาพอย่างไร้น่